สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน มาพบมาพ้อกับช่องน้องเอินเช่นเก่าเช่นเคย หลังจากบ่ได้ลงคลิปดน จักเฮือนผู้ใดดอก
จะมาจอดถ่ายหยัง
<laughs> จะมาจอดถ่ายัง กับบริก จะมาจอดถ่ายังเอ้ย
จะมาจอดถ่าย
สิไป
น้ำมันเบิด
น้ำมันรถ โชคร้ายพี่น้อง เกิดเหตุบ่คาดคิด ตื่นเช้ามาพากันเนาะ กินข้าวแล้วก็สิเอารถไถ ถามบ่าวริกว่า มีน้ำมันบ่เฮ้ยในรถ มีว่าซั่น สิแก่ข้าวไปสีอยู่บ้านนามุงพี่น้องเอ้ย แก่ข้าวไปสีบ้านนามุง ข้าวห้าสอบ ถามผัวว่า มีน้ำมันรถอยู่ มีว่าซั่น แล้วพอลงมาฮอดบ้านน้องแทนพี่น้อง บ่ทันฮอดคักซ้ำนะ หากะเข้าบ้าน ยังบ่ทันเข้าซ้ำนะ หากะฮอดเฮือนบ่าววัน เฮือนนั่น ตาแว่น เพราะว่าเบิด เบิดคักเบิดแน่ ถ้าแม่น้องแทน แม่น้องแทนกำลังขี่รถไปซื้อให้ว่าซั่น ขี่รถบ่หรือยัง
บ่แม่น
ไผนั่นน่ะ อีลอยถึมบ่ ถึม อีลอยถึมบ่
บ่แม่น
ไผแม่นบ่ แม่น้องแทนกำลังไปซื้อให้พี่น้องเอ้ย คือไปเฮิงแท้เลย หากะติดรถ อีลอยถึมมาเลย หากะออกแต่เฮือน <laughs> แม่น้องแทนหากะออกแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย ส่องเบิ่ง ผู้ ปักไกลๆ ในเฮือนแม่น้องแทนกะ โอ้ ยังใส่ชุดนอนอยู่ ตะกี้ว่าสิพากันเอาก้า แล้วพี่น้องเอ้ย หว่านก้า แต่พังเบิ่งฝนก็ยังมันมา มื้อวันศีลดับ ผู้ไปเลย บ่คำก็ไปนำนะ แดดมาแล้วพี่น้องจ้า ลูกสาวก็มานำ โอ้ นอน จักหิวนอนมาแต่ไส นางงาม กะเลาะ กะเลาะ โอ้ย เอาปากบ่ตีนอยู่ แม่น้องแทนไปซื้อมาให้แล้วพี่น้อง ยังใส่ชุดนอนอยู่ บ่เมือนำติ มาค้ำได้จ้ะ มันสิเมือนำอยู่บ่เนาะ ได้น้ำมันแล้ว
55 บาท
รถมาบ่ได้มีเบรกเนี่ย ได้น้ำมันแล้วพี่น้อง แม่น้องแทนไปซื้อมาให้ ไปเซ็นมาให้ บ่แม่นไปซื้อมาให้ดอก
น้ำมันก็ 50 บาท
55
55
ถ้าเป็นเงินลาวก็ 20 กว่าพัน
น้ำมันแพง ใส่ค่าทุกอย่าง
<laughs> หีดลงกะคัก
หีดเอาเบิด
หีดเอาเห็นเบิดเลย
ไปยัดทุกอย่างใส่น้ำ
<laughs> สตาร์ทเครื่องวันนี้ <laughs> สตาร์ทเครื่องสิ <laughs> ควันกุ้มๆ ไปได้บัดนี้ <laughs> กะแม่นเบิดอยู่ไกลนะพอแฮง เพราะบ่ได้ขี่รถจักรมาเด้พี่น้อง ขี่รถไถเมือนำกัน ไกลเติบก็เฮือนน้องแทน ไผบักหำบ่ได้นะ มันสิเมือนำอยู่บ่ ฮอดเฮือนน้องแทนแล้วพี่น้อง จอดเอาร้านเอ้ย คนสิเมือนำ เมือนำอยู่ สิเมือนำว่าซั่น เมือว่าจังได๋สิว่า แม่เฮาเด้ แม่เฮาเด้บ่ ไปพี่น้อง ไปเอาน้องแทนก่อนพี่น้อง จังสิพากันขับรถเมือต่อเนาะ จอมมึนเมือนำ ทุยาปะลุงก่อนได้ไว้ ทุยาไว้ลูก หำ ทุยา ย่านล้ม จับดีๆ ได้เฮ้ย สิไปไสบัดนี้ โอ้ย กระรอกมันสิมาให้เฮ็ดแต่บักหำ คนเก่งทุยา ถ้าขี่รถจักรนี่สิบ่เมือนำพี่น้องเอ้ย ถ้าขี่รถจักรนี่ชวนไปไสก็บ่ไป แต่ถ้ามีเพิ่น ถ้ามีบ่าวลิกไปนำน่ะไป ถ้าเฮาผู้เดียวน่ะบ่ไป บ่ไป บ่ไปได้ แต่ชวนขี่รถจักรนี่บ่ไปได้ รถไถไผ รถไถไผ รถไถไผลูก รถไถลีก เกิบก็บ่ได้เอา หมวกก็บ่ได้เอา เสื้อแขนยาวก็บ่ได้เอา บักหำกินข้าวแล้ว ไปติ มันสิกอดบักหำ เออ หลอกสิกอดบักหำ หลอกสิกอดหำ หำแทน น้อย หลอกน้อย ฮอดบ้านนาโมงแล้วพี่น้อง ฮอดแท้แล้วหำ ฮอดโมง อีกกะลอกก็ได้ อย่าเฮ็ดแต่น้อง หำนั่นอย่าเฮ็ดแต่น้อง พ่อเฒ่าสีข้าวอยู่บ่ หำ หำทูย่าดู บอกลิกดู ไวๆ ในลิก ไวในลิก ข้าวได้นี่ ข้าวได้นี่วะดู หำข้าว บักพร้าว เห็นบักพร้าว หำข้าวได้นี่ โอ้ย บางแง่บางหุ่งแม่เฒ่านะเฮ้ย บักหุ่งอีหยังคือสีนี่วะ ฮอดบ่อนแล้วพี่น้อง ฮะ เบิ่งๆ ไปไขประตูก่อน พี่น้อง หมากหุ่งอีหยัง หมากหุ่งพันธุ์หยังแนวนี้ ปอ เป็นตาอยากได้แนว ฮอดบ่อนแล้วพี่น้อง สู้เข้าไป ฮอดแล้วจ้า ดับแท้ๆ ดับแท้ๆ หำ รถนะ เอ้า กระรอกมันออกไปยังนั่นนะ เฮือนยายมัง ต่อหน้ากันเลย โฮงสีพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย ไปจักสอบละสอง สี่ห้าสอบพี่น้อง คือสิแล้วนาเลย <laughs> ว่าหยังก็เอ้ย <laughs> ฮะ ขี้ตม ขี้ดินนะ โอ้ ระวังปากมันหลุดเด้ โอ้ พื้น ไวๆ แน่ลิก บอกลิกนะแม่ หาม ไวๆ แน่ลิกเอ้ย ไวๆ แน่ อาวลิก อาวลิก อาว อาวลิก ไวๆ แน่ เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะ พี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องเอินแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี